เยลโล่ไส้ขน
ตัวขวาคือเยลโล่ตัวซ้ายคือบูบู
โฟกัสกันแล้วนะ ขอข้าว
เยลโล่เนี่ยไม่ใช่แม่นะ
ไปแล้วข้าวได้แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นท่าป้อนข้าว
เหยียบเหยียบ
เฮ้ยเหยียบปะวะ
เหยียบ
ไม่เหยียบ ไม่เหยียบ อุ้ยเฉียดเฉียด
ก็เฉียดเลยดิ
เฉียดเฉียด
พี่เรียนไม่รู้จักพิทบูอ่ะ ดูก็ไป
บูบูเหมือนจะ ถ้าไม่ป้อนข้าวก็ทำความสะอาดตัวให้นะ อันนั้นตัวโต อ๋อ นี่หาปากจะป้อนข้าวกันมั้งเนี่ย โอ้ยกูละเสียวเยลโล่เหยียบลูกมึงอีกแล้ว เหยียบลูกมึง
เหยียบแล้วเหรอ
เยลโล่ เยลโล่ก็มาช่วยแกะเปลือกไข่ให้ ตอนนี้น่าจะช่วยแกะแขนออก
งูทำอะไรลูกอ่ะ
บูบูก็เหมือนก็จะคลำหาปากนะ
ใช้ขน
ใช้ขน
อ๋อเหมือนลูก
ไอ้เสียวเยลโล่จังเลยเนี่ย เยลโล่อย่าทำแรงสิลูกเห็นแล้วเสียวไส้แทน บูบูมยังพอทำเป็น
อ๋อให้โอกาสมาหน่อย
หัดเลี้ยงลูกโยโย่เนาะ เฮ้ยใกล้เต็มแล้วเว้ย แบตใกล้เต็มไม่ให้เมมใกล้เต็มแล้ว เราจะอยู่อย่างนี้ได้ประมาณ1 นาที เอาละเราจะลุ้นกันว่า2ตัวนี้เราจะรอดไหมเนาะ บูบูช่วยแกะเปลือกไข่ด้านนอกออกแล้ว เอาละก็ลุ้นกันว่าตอนนี้นกยังหายใจพะงาบพะงาบอยู่ ยังสภาพไม่ปกติ แม่มันไปไหนนะ
แม่มันไปกินข้าวเอ้า
แม่ไปกินข้าว ตื่นเต้นจัง ตื่นเต้นนี่คือกลัวมันตายมากกว่า ช่วยกันใหญ่เลย 2ตัวนี้ช่วยกันใหญ่เลย ไหนๆแล้วก็ทะเลาะกัน ถ้างั้นน่ะ ใครออกมาสักตัวดีไหมเนี่ย เอาเยลโล่ออกมาดีกว่า โอเค ลาท่านผู้ชมกันละเท่านี้นะครับ